สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บลิ๊งค์ใจละลายลิซ่า BLACKPINK บอกลาหน้าม้าสวยแปลกตาอีกแบบ ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นถูกจับตามองตลอดเวลาสำหรับศิลปินสาวคนเก่งลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK อย่างล่าสุดที่บินลัดฟ้าพร้อมสองสาวเจนนี่โรเซ่บินไปเล่นคอนเสิร์ต BORN PINK ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพสวยๆ รวมโมเมนต์ความทรงจำดีๆ ที่ได้ใช้เวลารวมกันกับ BLACKPINK พร้อมระบุข้อความว่าโอซาก้าบลิงสนุกมาก ใจฉันเต้นแรงทุกครั้งที่มาที่นี่ แล้วจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ฉันรักคุณมาก จากภาพที่ลิซ่าโพสต์ผ่านอินสตาแกรมทำแฟนๆถูกใจกดไลค์รัวๆ กับลุคใหม่ของลิซ่า ที่พักหลังมานี้เธอมีความมั่นใจกับการเปิดโชว์หน้าผาก จากที่เมื่อก่อนจะมีผมหน้าม้าเป็นเอกลักษณ์ แต่ไม่ว่าจะทรงไหนหรือลุคไหนก็ดูสวยน่ารักน่าเอ็นดูไปหมดครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ